สถานการณ์ไฟไหม้โกดังเก็บสารเคมีที่จังหวัดระยองท่านผู้ชมดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับเพลิงก็ยังคงไม่สงบแล้วก็ยังคงอยู่ในความควบคุมนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีปัญหาว่าอาจจะมีการลุกลามเข้าไปถึงนะฮะบ่อเก็บน้ำมันปนเปื้อนอีกสามสิบบ่อด้วยรวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อประชาชนบริเวณใกล้เคียงจะเป็นอย่างไรตอนนี้ล่าสุดก็มีความเป็นห่วงกันขึ้นมาสาเหตุนั้นยังไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับแต่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้โรงงานเก็บกากสารเคมีในพื้นที่ของอำเภอบ้านค่ายในจังหวัดระยองท่านผู้ชมนะครับซึ่งขณะนี้มีการรายงานว่าทำให้เพลิงเนี่ยเผาผลาญไปกว่าสามโกดัง ที่เก็บโซเวนต์ปนเปื้อนเนี่ย สองหมื่น ลิตรด้วยกันครับ จากสถานการณ์เพลิงไหม้ภายในบริษัทวินโปรเซสบ้านหนองพวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนทำให้เกิดกลุ่มควันไฟสีดำ พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็ยังคงมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะพร้อมกับเปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณโกดังเก็บกากสารเคมีจนส่งกลิ่นคละคลุ้งกระจายทั่วบริเวณแล้วก็ต้องเร่งอพยพประชาชนที่อยู่ใต้ลม และมีบ้านเรือนติดกับโกดังออกจากพื้นที่นะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบต.บางบุตรครับจะต้องมีการประสานรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคันเข้าช่วยระงับเหตุพร้อมกับประเมินสถานการณ์เพราะว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการแบ่งชุดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงออกเป็นสองชุดนะครับเพื่อฉีดสกัดเพลิงในโกดังที่เกิดเพลิงไหม้นะฮะเพลิงนี้ไหม้มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับประมาณ
ค่ะ
เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เมื่อคืนนะขอแก้ข่าวนิดหนึ่งคือตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานั่นแหละก็เป็นโรงงานที่ประกอบกิจการรีไซเคิล แล้วก็รับกำจัดกากของเสียนะฮะ ซึ่งโรงงานนี้เนี่ยถูกยกเลิกใบอนุญาตไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีแล้วก็พิทักษ์ทรัพย์ด้วยครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดนะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับก็ไหม้กันมาราธอนหลายชั่วโมงต่อกันเลยล่ะนะฮะซึ่ง มีการรายงานกันว่านะฮะตอนนี้ก็หกชั่วโมงแล้วนะครับรายงานล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาเพจ Fire and Rescue Thailand ครับมีการรายงานความคืบหน้านะครับ โดยบอกว่ายังคงมีการระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการระงับเหตุความคืบหน้า ขณะที่ในส่วนของการลงพื้นที่เองเนี่ยมีสสก้าวไกลระยองเขตสี่ อยู่ในพื้นที่ก็พบข้อกังวลก็คือเรื่องของสารเคมีในโรงงานซึ่งมีจำนวนมาก แล้วก็ปนเปื้อนอยู่ในควันไฟซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถควบคุมในส่วนของควันที่ก็ลอยไปไกลได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยองมีการตรวจสอบตรวจสอบ พบสารเคมีอันตรายบริเวณหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลหนองบัว และต้องแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงให้เร่งอพยพออกไปก่อน รวมถึงถ้ายังควบคุมเพลิงไม่ได้อีกจนถึงช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องเตรียมเรื่องที่พักให้กับประชาชนที่อพยพด้วยสสระยองเขตสี่บอกว่าได้มีการทำแบบจำลองหรือว่าซิมูเลชันถึงรัศมีเตือนภัยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะครับว่ามีรัศมีประมาณสิบกิโลเมตร และก็คาดการจากทิศทางลมที่พัดขึ้นทางเหนือ และจากคำบอกเล่าของพื้นที่เนี่ย คนในพื้นที่ระบุตรงกันว่าบริเวณวัดหนองกรับ วัด ปิบ ผลิวนารามและวัดหินโค้งนะครับรู้สึกได้ถึงผลกระทบต่อทางเดินหายใจจากควันไฟที่ลอยมาไกลส่วนพื้นที่ที่เริ่มได้รับผลกระทบบ้างแล้วก็คือตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายอำเภอปลวกแดงและตำบลชุมแสงอำเภอวังทองนะครับของจังหวัดระยอง ซึ่งก๊าซพิษที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีสารพิษประเภทไหนบ้างนะครับแต่เชื่อว่ามีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจแน่นอน จึงขอเตือนภัยประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเร่งอพยพออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อความปลอดภัย ซึ่งขณะนี้ครับมีการประชาสัมพันธ์ว่ามี ศูนย์อพยพสองจุดนะครับที่พร้อมรับก็คือศูนย์อพยพวัดหนองพวาและก็ศูนย์อพยพอบต.บางบุตร ส่วนผู้ที่อยู่นอกพื้นที่เตือนภัยหรือว่าอยู่ภายในพื้นที่แต่ว่าไม่สามารถอพยพได้สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการสูดควันพิษได้โดยการอยู่ในบ้านเรือนแล้วก็ ปิดประตูหน้าต่าง ไม่ให้อากาศจากภายนอกเข้าไปนะครับแล้วก็ต้องปิดจมูกปิดปากเพื่อป้องกันการสูดควันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่ก็น่าเป็นห่วงเลยนะ
ค่ะ
กรณีที่พบผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงฉุกเฉินเป็นอันตรายต่อชีวิตอย่างเช่นหมดสติ หยุดหายใจสามารถโทรได้แจ้งได้ที่หมายเลขหนึ่งหกหกเก้า หรือถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับผู้สูงอายุเด็กผู้ป่วยติดเตียงต้องการอพยพ ก็สามารถติดต่อได้ที่กู้ภัยสว่างพรจังหวัดระยองครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ยังมีการรายงานครับว่า ต้นเพลิงเนี่ยเกิดจากโกดังนะครับที่ก็ไม่รู้แหละว่าเก็บสารเคมีอะไรไว้บ้างแต่ว่าตามการรายงานเนี่ยบอกว่ามีสารโซเวนต์นะฮะ บรรจุในถังขนาด สองร้อย ลิตรจำนวน สามหมื่น ถังด้วยกันที่ได้เกิดการระเบิดจนเกิดเพลิงไหม้ไปจำนวนสองโกดัง ซึ่งเป็นโกดังเก็บวัตถุของเสียก่อนที่จะลุกลามไปยังโกดังเก็บโซเวนต์และทินเนอร์ปนเปื้อนนะฮะก็รวมเป็นสามโกดัง โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการระดมฉีดทั้งน้ำแล้วก็โฟมเพื่อควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดเพราะว่าเกรงว่าจะลามไปติดอีกโกดังหนึ่งที่ภายในเนี่ยมีบ่อเก็บน้ำมันปนเปื้อนอีกสามสิบบ่อนะครับ ถ้าเจอน้ำมันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระเบิด แล้วก็ มีในส่วนของลาวาไหลออกจากโรงงานสู่ภายนอกจนกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากได้ สาเหตุเพลิงไหม้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะฮะ ในช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมีการถอนกำลังออกเป็นบางช่วงเพราะว่าไม่สามารถดับเพลิงที่โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงได้ครับ
อืมและสำหรับโรงงานแห่งนี้เนี่ยนะคะคือบริษัทวินโปรเซสจำกัดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขาเคยถูกยกเลิกใบอนุญาตไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีนะคะในการประกอบกิจการคัดแยกและฝังกลบสิ่งปฏิกูลรวมถึงวัสดุภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ศาลจังหวัดระยองพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกห้า ให้จ่ายเงินชดเชยแก่ชาวบ้านหนองพวาหมู่ที่สี่ในตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจำนวน สิบห้า รายเป็นเงิน ยี่สิบล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาทเป็นค่าเสียหายต่อสุขภาพนะคะในเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นพร้อมกับให้ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและพื้นที่หนองพวา ให้มีสภาพนะคะเป็นไปตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษต่อไปซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองออกมาเปิดเผยเช่นกันว่าตอนนี้มียอดผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะสองรายแล้วก็อพยพกลุ่มติดเตียงออกมาแล้วหกรายด้วยกันค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ติดตามนะคะเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานเก็บสารเคมีและกากอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าประมาณ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ โรงงานแห่งนี้ถูกยกเลิกใบอนุญาตไปแล้วอย่างที่เราได้บอกไปเบื้องต้นเนี่ยนะคะพบกลุ่มควันสีดำพัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ได้รับผลกระทบสองหมู่บ้านค่ะคือหมู่ที่แปดในตำบลบางบุตรและหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองบัว แล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าจนณขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ อย่างภาพที่เห็นล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยคือภาพภายในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นเปลวไฟเนี่ยค่ะมันลอดนะคะช่องที่เป็นช่องอากาศเนี่ยออกมา แล้วเราส่องเข้าไปก็จะเห็นนะคะ ข้างในก็ยังมีไฟลุกไหม้อยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักทีเดียว นอกจากนี้ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาก็มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว และจุดปฐมพยาบาล บริเวณวัดหนองพวา ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีหนึ่งราย ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ มีอาการแสบตาหลังจากที่เข้าไปดับเพลิง แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ติดบ้านจำนวนสองราย อพยพมาไว้ที่วัดหนองพวาส่วนจุดอพยพในอบต.หนองบัวมีประชาชนหมู่ สิบเอ็ด นะคะ อพยพเข้ามาประมาณ สามสิบห้า ราย มีอาการผื่นขึ้นนะคะ คันทั่วตัวเลย หนึ่ง ราย นำส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย อาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังต้องพักรักษาเพื่อสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียง สี่ รายค่ะ อพยพไปที่โรงพยาบาลส่วนตำบลหัวชวด หนึ่ง รายนะคะ หนองกลับ หนึ่ง ราย แล้วก็คลองขนุน สอง ราย ส่วนการดูแลเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ พบว่ามีอาการวิตกกังวล สาม ราย อยู่ระหว่างดำเนินการสำรวจเพิ่มเติม ส่วนเรื่องของการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมรอบโรงงานค่ะ ก็มีการตรวจสอบนะคะ พบไอระเหยสารเคมีเล็กน้อย ห่างจากโรงงานไปทางทิศเหนือประมาณ สี่ กิโลเมตร แต่ว่าอย่างไรก็ตามผลการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นบริเวณชุมชนโดยรอบค่ะ โดยเฉพาะด้านท้ายลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศเหนือของพื้นที่โรงงาน พบว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ